มีอยู่สองคนที่โทรหาแอนอรดี คันอยู่ในบ้านหลังนี้ บอกอากับเจ้า โทรแบบว่าอยู่ไสนี่ เจ๊เจ๊อยู่ไสนี่เอาก็อยู่นี่ล่ะก็เลย
โอ้ย คันเฮาอั่น เฮาบ่โทรก็สิว่าเราบ่โทรเด้
น่ะ น้ำหากันไหม
ว่าคนเฮาน่ะน้องแอนเคยโทรแล้วบ่โทรมันก็ผิดปกติได้บัดนี้
อืมน่ะ
อืม
อ่าอีหลีเด้มีความรู้สึกว่า
บอหมายถึงบอกให้ฟังว่า
อ่า
น้องอยู่ในบ้านนี่ล่ะบ่ได้ไปไส
อืม
อืม
เอาแต่เจ้าของอาบน้ำเมื่อคืนน้องอาจมาเคาะประตูเจ๊ เอาเมื่อคืนนี่ละมา น้องแอนเข้าไปปิ๊บเดียวแป๊บเดียว
มาน้ำหาบ่
แม่น บัดนี้ถามว่ามีงานหยังบ่บ่ ถามหาซื่อๆว่ะ เพราะว่าน้องแอนต้องใจเขาไปอาบน้ำเขาว่า
อืม
ก็เลย ออก
มากินข้าวไหมล่ะ อยู่ไสนี่ เอา มาแม่มาแม่
ไปอาบดิ
เออ